สวัสดีค่ะ มาพบกับยามในรายการ POP CULTURE ค่ะ รายการที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมบันเทิงจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากคุณผู้ชมนะคะ และถ้าเราพูดถึงวัฒนธรรมของไทย ก็มีหลากหลายรูปแบบที่แตกต่างกันไป ก็ขึ้นอยู่กับภูมิภาคหรือว่าวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในแต่ละภาคนั้นใช่ไหมล่ะคะ และถ้าเราจะต้องการที่จะชื่นชมวัฒนธรรมของแต่ละภาคให้ได้ครบ ก็คงต้องใช้เวลานานพอสมควรค่ะแต่ว่าในตอนนี้ค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จัดทำงานนี้ขึ้นนะคะ กับปีท่องเที่ยววิถีไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ที่จะทำให้อย่างเราๆค่ะ ได้สัมผัสและเห็นถึงวัฒนธรรมของไทยเราทั่วทั้ง ห้า ภาคครบถ้วนเลย ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ จะได้สัมผัสถึงอย่างแน่นอนภายในงานนี้งานเดียวเลยล่ะค่ะซึ่งภายในงานนะคะก็มีทั้งกิจกรรม หรือว่าการแสดงและขบวนต่างๆที่น่าสนใจของแต่ละภาคมากมายเลยนะคะ และวันนี้ค่ะ POP CULTURE ของเราก็ได้นำรายละเอียดและภาพบรรยากาศนี้มาฝากด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปติดตามกันเลยค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จัดงานปีท่องเที่ยววิถีไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขึ้นนะครับ ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่บริเวณสวนลุมพินี เพื่อสัมผัสกับประเพณีและวิถีแห่งความเป็นไทย และเพื่อสร้างการรับรู้ถึงภาพลักษณ์ที่ดี จากความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง จากความรักและความสามัคคี มิตรไมตรีของคนไทย โดยเฉพาะความสุข ความสนุกสนานรื่นเริง ความเป็นอยู่แบบไทยๆ ที่พบเห็นได้ทั่วทุกถิ่นในประเทศไทย ที่เชื่อมโยงความรู้สึกของนักท่องเที่ยวให้เข้าถึงวิถีไทย อันจะเป็นการดำรงไว้ ซึ่งวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน ควบคู่กับการกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวที่สนุกสนานครับ
วิถีไทยนี่ก็คือวิถีชีวิตของความเป็นคนไทย วิถีชีวิตของคนไทย Thainess เนี่ยถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า สองพันสิบห้า Discover Thainess คือความเป็นไทย มันเป็นทั้ง ชีวิตของเรา เราเชื่ออะไร เรากินอะไร เราเล่นอะไร มันมันเรารู้สึกเราจะมีเรียกเจ็ดสเปกตรัมเจ็ดโทนสี เพราะว่าความเป็นไทยมันมันมีหลากหลายมากเลยนะคะ แล้วก็ของต่างๆเหล่านี้เนี่ยมารวบรวมเป็นความสวยงามเสน่ห์ของประเทศไทยอย่างแท้จริง
ความพิเศษของงานวิถีไทยในปีนี้ก็คือการจัดขบวนท่องเที่ยววิถีไทยด้วยความยาวกว่า สามจุดห้า กิโลเมตรนะครับ โดยเคลื่อนตัวไปตามถนนสายหลักจากแยกปทุมวันผ่านแยกราชประสงค์ มุ่งหน้าสู่สวนลุมพินีซึ่งเป็นสถานที่จัดงาน โดยในขบวนจะมีทั้งหมด หก ขบวนนะครับ ได้แก่ขบวนทัศนาวิถีไทย ซึ่งประกอบด้วยเรือสุพรรณหงส์จำลอง วิจิตรนาฏกรรมรามเกียรติ์ ขบวนวิถีประเพณีไทย นำเสนอประเพณี จากทุกภาคของประเทศไทยอาทิขบวนบุญสลุงหลวงจากภาคเหนือขบวนมหาสงกรานต์จากภาคกลางขบวนภูมิปัญญาวิถีไทยนำเสนอสองวัฒนธรรมที่ได้รับการยกย่องจากทั่วโลกได้แก่อาหารและผ้าไหมไทยขบวนสยามสนุกเป็นขบวนที่รวบรวมความสนุกแบบไทยทั้งแบบวิจิตรหุ่นหลวงและแบบเถิดเทิงอย่างคณะหมอลำลูกทุ่งและขบวนสุดท้ายขบวนสยามเมืองยิ้มโดยขบวนนี้นะครับจะนำเสนออีกหนึ่งวัฒนธรรมที่ไม่ต้องซื้อหานั่นก็คือรอยยิ้มจากคนไทยครับ และสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถมาเที่ยวชมงานได้โดยจะเหลือในวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันในฐานะที่เราเป็นคนไทยเราคงต้องช่วยกันเที่ยวเมืองไทยและอนุรักษ์ความเป็นไทยเพื่อชาติไทยของเรากันเยอะๆนะครับ
ค่ะและถ้าใครสนใจจะไปเยี่ยมชมยังเหลือวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะที่จะได้สัมผัสกับบรรยากาศภายในงานค่ะสำหรับช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมยังจะพาคุณผู้ชมไปพบกับงานสมโภชครั้งยิ่งใหญ่ของวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารค่ะในการเฉลิมฉลองพระบรมธาตุมหาเจดีย์ค่ะของทางวัดจะน่าสนใจขนาดไหนอดใจรอกันสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมานะคะ